สวัสดีค่ะ นี่จาก EucMania นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำ ยูคาลิปตัสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ นี้ชอบมากเช่นเดียวกันนะคะ สายพันธุ์นี้ชื่อว่ามูนลากูนนะคะ ซึ่งเป็นยูคาลิปตัสที่ ชื่อค่อนข้างโรแมนติกนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ตัวนี้เป็นต้นที่นี้เอาใส่ AirPods เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลักษณะเด่นของมูนลากูนจะเห็นได้ว่าใบเขาจะ เล็กๆกลมๆนะคะ แล้วก็ มีใบสีเขียวเข้มนะคะ texture ของใบก็จะมีลักษณะที่ขรุขระเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในตัวใบนี้จะน่ารักมากนะคะ ก็คือเหมือน อารมณ์เหมือนเกล็ดหิมะนะคะ ใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นยูคาลิปตัสที่โต ช้ามากนะคะ ต้นนี้นี่ ไม่ต่ำกว่า 7-8 เดือนแล้วนะคะ แต่ว่าขนาดต้นยังเล็ก มากๆนะคะ ประมาณ 40 เซน 50 เซน ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นยูคาลิปตัสที่มีอัตราการเติบโตช้า พอสมควรนะคะ ก็ ต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็ นี่มีน้อยมากๆนะคะ จริงๆก็อยากเก็บเอาไว้ ศึกษานะคะ แล้วก็ อาจจะ ดูว่าสามารถ ปลูกเพื่อทำในส่วนของอุตสาหกรรมตัดใบได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวนี้ยัง ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะคะว่า ใครมีมาก่อนนะคะ ก็ เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ เลี้ยงไม่ง่ายนะคะ เลี้ยงไม่ง่าย แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังพยายามทำความเข้าใจเขาอยู่นะคะ ว่าเขาชอบแบบไหน ที่รู้ๆก็คือ เขาทนชื้นได้นะคะ แล้วก็ตอบสนองได้ดีกับพวก ปุ๋ยนะคะ ก็อาจจะเป็นยูคาลิปอีกตัวที่ แนะนำสำหรับภาคกลางนะคะ รุ่นนี้ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจนะคะว่ามีพอที่จะ ขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาโตช้ามากๆนะคะ นี้อาจจะเก็บไว้เองทั้งหมด เพราะมี ประมาณ 3-4 ต้นนะคะ ไม่รวมกับต้นนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ศึกษาต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงล็อตหน้าอาจจะ เพาะ ถ้าเพาะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นก็อาจจะ แบ่งให้เพื่อนๆได้ ไปเลี้ยงดูนะคะ ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ชอบมากนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ มันจะเห็นว่า ใบของเขาพลิ้วมากเลยนะคะ เหมาะกับการจัดช่อประดับสวน นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับครั้งนี้ก็เป็นการรีวิวสายพันธุ์ที่มีทั้งหมดในบ้านนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ